ในงานประชุมผู้ปกครองนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ผู้ปกครองเริ่มทยอยกันเดินเข้าไปในห้องประชุม ทุกคนแต่งกายด้วยชุดที่สุภาพและเป็นทางการ ผู้ปกครองต้องไปลงชื่อแล้วเดินไปนั่งในที่ที่ถูกจัดเอาไว้ โดยจะมีป้ายชื่อติดเอาไว้ที่เก้าอี้ ในเวลา 8 นาฬิกา คุณครูใหญ่จะเริ่มทำการเปิดการประชุมผู้ปกครอง ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องประชุม เขาแต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าที่เก่าๆ แม้มันจะถูกซักอย่างสะอาด แต่บนเสื้อของเขาก็ยังมีคราบสี คราบดิน ลักษณะที่ทุกคนดูแล้วเดาไม่ยากว่า เขาน่าจะเป็นกรรมกรในงานก่อสร้าง ครูผู้ช่วยเดินเข้าไปถามเขาว่า ไม่ทราบว่าคุณเป็นผู้ปกครองของเด็กคนไหน เขาตอบว่า ผมเป็นพ่อของหวังจื่อเหาครับ ครูบอกให้เขาเดินไปลงชื่อแล้วไปนั่งตามชื่อที่ระบุไว้ที่เก้าอี้ ชายผู้นั้นตอบว่า ขอโทษครับ ผมอ่านหนังสือไม่ออกครับ ครูสาวเอ่ยขึ้นอย่างมีไมตรีว่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวดิฉันลงชื่อให้ แล้วจะพาไปนั่งเองค่ะ เขาเดินค้อมตัวตามครูไปยังที่นั่ง ท่ามกลางสายตาและเสียงซุบซิบของผู้ปกครองในห้อง เมื่อถึงเวลา ครูใหญ่ได้เชิญผู้ปกครองบางคนขึ้นไปพูด บอกเล่าประสบการณ์ในการอบรมลูก ผู้ปกครองที่ขึ้นไปส่วนใหญ่จะพูดในลักษณะที่คล้ายกัน คือเล่าถึงกฎระเบียบที่สร้างให้กับลูก ถ้าลูกไม่ทำตามหรือฝ่าฝืนจะถูกลงโทษอย่างไร เช่นคุณแม่คนหนึ่ง บอกเล่าถึงวิธีการของเธอว่า เธอให้ลูกอ่านหนังสือ ให้ท่องศัพท์วันละ2 ชั่วโมง แล้วก็ไปเรียนพิเศษเสริมในวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วย ซึ่งถ้าลูกทำไม่ได้ก็จะไม่ได้รับค่าขนม หลังจากที่ผู้ปกครองหลายคนบอกเล่าถึงวิธีการของตน ครูใหญ่ขึ้นไปพูดอีกครั้งหนึ่ง แจ้งผลการเรียนเทอมที่ผ่านมาให้กับทุกคน แล้วเชิญผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้คะแนนสูงที่สุดในชั้นเรียน ขึ้นไปกล่าวคำแนะนำวิธีการอบรมเลี้ยงลูกอย่างมีประสิทธิภาพ ครูใหญ่เรียนเชิญพ่อของหวังจือเหาขึ้นบนเวที ชายผู้แต่งกายมอมแมมในลักษณะของกรรมกร ผู้เป็นเป้าสายตาของทุกคนตอนที่เขาเดินเข้ามาในห้องประชุม เดินขึ้นไปบนเวทีอย่างประหม่า ครูใหญ่แสดงความยินดีที่หวังจื่อเหาลูกชายของเขาได้คะแนนยอดเยี่ยมของชั้นเรียนในปีนี้ และขอให้คุณพ่อช่วยเล่าสั้นๆเพื่อแชร์ประสบการณ์แก่ผู้ปกครองคนอื่น ขณะที่ผู้ปกครองคนอื่นๆต่างแปลกใจที่ชายผู้นี้ซึ่งปรากฏตัวในห้องประชุมด้วยเสื้อผ้าเก่าๆที่มองดูก็รู้ว่าเขาต้องเป็นคนไม่มีการศึกษา แต่ทำไมลูกชายของเขากลับได้คะแนนสูงสุดในชั้นเรียน เขากล่าวว่า ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรพวกท่านครับ เพราะผมเป็นคนไม่มีความรู้ ผมแค่ชอบนั่งอยู่ข้างๆลูก นั่งดูลูกทำการบ้าน ผมทำงานที่ไซต์งานก่อสร้าง ในแต่ละวันก็จะยุ่งมาก พอกลับถึงบ้านมีเวลาผมก็อยากจะนั่งคุยกับลูก ใช้เวลานั่งดูเขาทำการบ้าน พอเขาทำการบ้านเสร็จก็จะชวนเขาไปกินข้าว แล้วก็หาน้ำให้เขาดื่ม ลูกชายผมเคยถามผมว่า พ่ออ่านไม่ออกแล้วรู้ได้ยังไงว่าผมทำการบ้านถูกหรือผิด ผมก็บอกลูกว่า ถ้าวันไหนลูกทำเสร็จเร็ว ดูท่าสบายใจก็แปลว่าการบ้านมันง่าย แต่ถ้าวันไหนลูกนั่งคิดนาน หน้านิ่วคิ้วขมวดก็แสดงว่ามันยาก ตอนนั้นผมก็จะหาของกินที่เขาชอบหรือน้ำเย็นๆมาให้เขาสักแก้ว แล้วนั่งดูเขา ผมเคยถามลูกว่า ลูกอยากมีชีวิตที่ดี มีบ้านสวยๆมีรถดีๆขับไหม ลูกผมตอบว่า อยากครับ ผมจึงบอกลูกผมว่า พ่อไม่มีความรู้ อ่านหนังสือก็ไม่ออก จะไปทำงานอะไรดีๆก็คงยาก ก็ได้แค่เป็นผู้ใช้แรงงานแบบนี้ ถ้าลูกอยากมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อ ลูกต้องตั้งใจเรียนหนังสือ ความรู้ที่ติดตัวลูกเท่านั้น ที่จะช่วยให้ลูกมีอาชีพมีการมีงานที่ดีในอนาคตได้ คุณครูครับ ผมก็ต้องขอบคุณครูใหญ่และคุณครูทุกท่านที่ช่วยสั่งสอนและให้ความรู้กับลูกชายของผม ทำให้เขามีวันนี้ ขอบคุณครับ เมื่อกรรมกรผู้เป็นพ่อของหวังจื่อเหาพูดจบ เขาหันไปก้มศีรษะลงคำนับคุณครูอย่างสุภาพ ผู้ปกครองที่นั่งอยู่ในห้องต่างปรบมือด้วยเสียงอันดัง ครูใหญ่บอกว่า คุณพ่อของหวังจื่อเหาได้บอกวิธีการที่ดีที่สุดแก่พวกเรา การให้เวลาอยู่กับลูกนั้นสำคัญมาก การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ให้กำลังใจในวันที่ลูกเหนื่อย จะทำให้ลูกรู้สึกมีคุณค่าและเป็นแรงผลักดันให้เขาพัฒนาตัวเอง อย่าคิดว่าเงินทองหรือสิ่งของจะทดแทนเวลาและความรักจากพ่อแม่ได้ เพราะสิ่งที่ลูกต้องการที่สุด ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย นอกจากเวลาที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เท่านั้น